BIGASS คิดว่าการแตกกันเป็นเพราะพี่
หลายคนยังนึกอยู่เลยครับ
มีบอกว่าพี่แด็กเกเรไปดื่มไปปาร์ตี้จนเสียงพัง พี่คนหนึ่งโทรมาเดี๋ยวกูเลือกนักร้องใหม่ไม่โกรธหรอวะพี่
ผมก็บอกเอาเลย ไอโอ๊คมันมาจอดรถหลังผมผมบอกไอ้โทรแต่โทรศัพท์ไม่รู้อะไรนะมึง งานแต่งฟีดบอดี้นั่นเน็กเป็นพิธีกรเรียก BIGASS ที่ไปไอ้แจ็คไปไหนเนี่ยผมก็เดินกลับบ้านเลย
พี่แด็กครับ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติกับชีวิตฮะ
เป็นเกียรติอะไรครับเคยเจอกันอยู่แล้ว
ตั้งแต่ เคยเจอกันอยู่แล้วตั้งแต่ผมเด็กๆคือตอนนั้นผมเป็นลูกจ้างที่แกรมมี่
ครับผมก็เป็นครับ
ติดอ๋อพี่ก็เป็นใช่ไหมพี่เป็นในฐานะนักร้อง
ใช่ ครับก็เป็นสินค้าไง
เป็นสินค้าของแกรมมี่ส่วนผมเป็นพนักงานนะครับเราทำหน้าที่โปรโมทเมื่อก่อนเนี่ยผมจะต้องโปรโมทศิลปินในค่ายจะต้องตามไปตามคอนเสิร์ตไปตามงานจ้างหนึ่งในนั้นที่ผมไปแล้วมีความสุขมากคือ
เราก็เป็นสินค้า ครับ
Big Body ก็คือ Big Ass กับ
ครับ
Body Slam ผมบอกเลยดุมากมีประสบการณ์ร่วมได้อยู่กับพวกพี่ๆนะครับตอนพี่หนุ่มๆกันตอนนี้แก่ยังฮะ
ครับ ก็เดินทางไปเรื่อยครับมากประสบการณ์สะสมประสบการณ์ตะกี้พยายามถามอายุผมผมไม่อยากจะตอบเลยไม่อยากจะตอบเลย
ไม่ฮะ ตอบมันปวดใจ
<laughs> ใช่
พี่แด็กอยู่วงการนี้มากี่ปีแล้วดีกว่า
ตั้งแต่อายุเอาแบบออกอัลบั้มนะ
นะเอาแบบพอเราออกอัลบั้ม
อายุ21ครับ
21 ตอนนั้น Big Ass เนี่ย
เป็นแล้วครับเพราะพี่แอดรวมวงกันตั้งแต่เรียนหนังสือครับตั้งแต่อายุประมาณ 15-16 แต่พอช่วงยุคอินดี้ก็ออกอัลบั้มตอนอายุ21ผมจำได้เวลาที่ทำงานในด้านนี้ก็ประมาณ20กว่าปีครับ
20 กว่าปีแล้ว
งั้นไม่ต้องดูผมไปดูทีมงานคนอื่นไปดูไอ้ออฟไปดูไอ้กบไปดูอะไรมึงไปดูหน้ามันดูรอยหยักบนหน้ามันไม่ต้องมาถามอายุกูเลยจนมันขึ้นเป็นผู้บริหารแล้วอ่ะ
ไปถามแล้วกันพี่ออฟเท่าไหร่เนี่ยไล่เลี่ยกัน
มันขึ้นเป็นผู้บริหารแล้วก็คิดดูแล้วกัน
อยู่ในวงการมา20 กว่าปีแล้ว
ครับ
หลายคนอาจจะแบบเขาเรียกอะไรณตอนนั้นน่ะคิดว่าการแตกกันเป็นเพราะพี่
แต่หลายคนยังนึกอยู่เลยครับยังนึกอยู่ว่ากินเหล้าเมายางานไม่เอา
ขออนุญาตนะณตอนนั้นน่ะมันเป็นแบบนั้นความรู้สึกมันเป็นแบบนั้น
ทุกคนคิดอย่างนั้นแหละ
คู่คนนี้แบบนั้นนะ
ไม่เกี่ยว
อันนี้ผมขออนุญาตนะผมขอฟังในมุมพี่แด็กเพราะตอนนั้นผมทำงานแกรมมี่คนก็บอกอย่างนั้นคนก็แบบลือๆกันเขาบอกว่าเนี่ย
แดกเหล้าแล้วไม่มา
พี่บิ๊กแอดแม่งแตกกัน
เบี้ยว
พอเสร็จคอนเสิร์ตปั๊บพี่แด็กแยกไปแดกเหล้าที่เขาลือกันนะโอเคทีมงานคนอื่นเขาก็กลับไปนอน
ใช่ ครับ ไอ้
เขาบอกกันอย่างนั้น
คน อื่นก็แดกไอ้ก็กูแยกไปแดกของกูไว้คนอื่นไม่ไปแดกของมันดิ
อันนี้คือผมได้ยินอย่างนี้นะ
ใช่คือ
ผมขอโทษนะจริงๆคือทุกคนก็ดื่มก็คือทุกคนก็ทำงานไปด้วยทำอันนี้ไปด้วย
ใช่ บางวันผมก็ไปที่อีกที่หนึ่งเพื่อนบางทีไปที่นี่เพื่อนผมอยู่ผมไปอยู่กับเพื่อนผมคนหนึ่งเขาไปเที่ยวที่อื่นเรื่องปกติครับแต่ว่าเนี่ยเวลาภาพมันติดแล้วผมก็ไม่ได้ไปตามแก้หรอกเรื่องมึงไม่ใช่ว่าแต่ไรแต่ไรไม่เคยกินเหล้าก่อนทำงานด้วยไม่เคยกินเหล้าเลยขึ้นไปก็ไม่กินเล่นเสร็จค่อยว่ากันถ้าพรุ่งนี้มีงานก็ไม่ได้ว่าต้องกินเละเทะเพียงแต่ว่ามันมีอีกอย่างนึงที่ผมรู้สึกไม่พอรู้สึกไม่สนุกเริ่มไม่ชอบเริ่มสะสมความเครียดผมไม่ชอบผมก็ไม่อยากทำไม่อยากทำไม่ให้มันหนีนะครับก็ทำให้มันผ่านๆอ่ะไม่ได้ไปนั่งฟิกว่าวันนี้ไม่ดีก็ไม่อะไรพรุ่งนี้กูก็เล่นอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมันดีก็โอเคไม่ได้ดีทุกวันอยู่แล้วผมก็คิดอย่างนั้นมันสะสมอยู่ข้างใน
อืม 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 เข้าใจแล้วมันสะสมอยู่ข้างใน
รู้สึกว่าวันนี้ไม่มันว่ะโอเคให้มันผ่านๆคนดูยังสนุกอยู่โอเคแต่มาตรฐานมันอาจจะไม่เท่าเดิมในวันนี้พรุ่งนี้แล้วก็เป็นอีกแบบตามอารมณ์
อืม อืม ตอนนั้นก็คือต่างคนต่างมีมุมของตัวเองเนอะ
ใช่เริ่มแล้ว
พอทำงานเสร็จปั๊บเฮ้ยกูแยกกูชิวของกูเว้ยนี่ก็ชิวของแต่ละคนไม่ได้คุยกัน
ใช่เพราะว่ายอมรับไปก่อนผมไปไหนมาไหนเองไงเครื่องบินไม่ค่อยนั่งขี่มอไซค์เพื่อนเยอะ
ผมถามพี่ได้ไหมคือเวลาวงเป็นผมทำงานแกรมมี่ วงเนี่ยนั่งรถตู้ด้วยกันหรือบินด้วยกันที่ไม่ไปกับเขา
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ ก็ไปบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ผมก็ไม่ได้ขี่คนเดียวก็มีลูกน้องใน backstage อะ
อ่า
technician ก็ขี่กับผมมันก็อยู่กับผมอะไรเงี้ยทีมงานหลายคนก็ขี่กับผมมันสนุกอะแค่นั้นเองครับบางทีเรามามองเยี่ยมันก็ความชอบมันต่างกันนะแต่ว่าพอมันสะสมมันก็เริ่มบานไปเรื่องอื่นแล้วพอเราไม่ได้คุยกันอะ
อือฮึ อือฮึ บางทีงานจ้างไปถึงปั๊บเนี่ยไม่ได้คุยกันเลยขึ้นไปปั๊บ
บางทีเหมือนกันไปผมก็เล่นเลย
บางทีใช่ไหมพี่ ขึ้นเวทีพี่จับไมค์ทำหน้าที่พี่คนอื่นก็
ใช่มีบางที่
แบบนั้นใช่ไหม
เฉยๆครับแต่ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่โรงแรมอยู่แล้วแต่ว่าเดินทางต่อแล้วก็ขี่รถไปต่ออะไร
มันเริ่มเป็นแบบนั้น
ใช่ใช่
ตอนนั้นอันนี้ผมขอคุยกับพี่แด็กนะตอนนั้นมีบอกว่าพี่แด็กเนี่ยเกเรปั๊บ
เกเรอยู่แล้วครับ
เกเรเขาบอกว่าพี่แด็กเนี่ยก็คือแบบเอาเก
อ๋อแต่เป็นคนไม่ใช่คนเหวี่ยงงานไม่ใช่เลยครับไม่มี
ไม่นะไม่นะโอเค
ไม่ชอบให้ใครมาสั่งอะ
เขาบอกพี่ไปดื่มไปปาร์ตี้จนเสียงพัง
อันนั้นอาจจะมีส่วนบ้างบางวันเพราะว่าเดินทางบ่อยนอนน้อยแล้วก็เป็นวันที่เข้ามาดูพอดีคนจะดูถ้าอะไรแย่ครั้งเดียวเขาจะจำหมดแต่
ทำดี100 ครั้ง
ใช่ใช่ใช่
คนก็จะชื่นชมแหละยิ้มแหละ
ใช่แต่เราก็ผิดด้วยเพราะว่าเราก็เสือกไม่คิดว่าบางคนเขาอาจจะมาดูวันนั้นวันแรกในชีวิตก็ได้แต่เราสำหรับเราแม่งผ่านมา400-500แล้วอะไรเงี้ย
เสียงตอนนั้นมันเริ่มมีปัญหาแล้วพี่
มีเลยครับนอนน้อยๆแล้วไม่ได้รู้เคล็ดลับด้วยไม่ได้รู้เคล็ดลับของการ
ถนอมเสียง
ใช่ถนอมร่างกาย
เหมือนนักฟุตบอลเลยนะพี่ก็คือใช้ขา
ใช่ใช้บ่อยๆครับ
ใช้ข้อขาจนบางคนแม่งผ่าและแม่งเลื้อรัง
มันต้องพักบ้าง ใช่ ต้องพักบ้าง
ผมเห็นตอนนั้นช่วงนั้นมีคนนักร้องในแกรมมี่ผ่าเสียงกันเต็มเลยผ่าเส้นเสียงของพี่เป็น
ใช่ใช่ แต่ผมไม่เคยเป็นนะใช่ผมมาจากพักผ่อนน้อยอย่างเดียวเลยครับ
พี่ไม่เป็น โอ้แต่พี่ตอนนั้นพี่ใช้เสียงแบบแหกคือร็อกในแบบของพี่แดกอะคือเสียงสูงมากแล้วพี่ทำงานหนักทุกวัน
ใช่ใช่ แต่ ใช่แล้วก็ด้านลบความผิดพลาดก็อาจจะเรื่องวันที่บางคนที่เขาจดจำว่ามันไม่ดีมันเหี้ยเนี่ยเป็นบางวันที่ผมแม่งไม่ happy ไงผมก็เลยไปแค่นั้น เราเป็นความผิดของเราด้วยทำมาคิดว่าเอาแค่ผ่านๆต้องยอมรับครับ
ตอนนั้นเขาไม่รู้จักวิธีถนอมเสียง
ไม่ถนอมร่างกายพี่
อ๋อ
ผมเป็นคนตื่นเช้านอนดึกจะตื่นเช้าไง 7-8 โมงตื่นแล้วทุกวันต่อให้นอนดึกแค่ไหนตื่นด้วยของมันเองอะ
มันร่างกายนาฬิกาออโต้
แต่ออกกำลังนะว่ายน้ำอะไรแต่ก่อนชอบว่ายน้ำแล้วแม่งก็ไม่รู้ว่าการว่ายน้ำแล้วว่ายบ่อยๆบางทีเยื่อบุจมูกบวม
อ๋อมันมีผลต่อการ
ไม่มีผลห
ทำงานของเรา
ูอักเสบเป็นมีผลเฉยเลยเรานึกว่าเขาบอกว่ายน้ำดีก็ว่ายแม่งทุกวันเลยว่ายเป็นกิโลครับว่ายได้เป็นชั่วโมงอ่ะเราก็ไม่รู้นึกว่าเขาว่ายนี่หว่ากลายเป็นว่ามันเกี่ยวบางอย่างร่างกายก็เกี่ยวกับเรื่องระบบเสียงเราตอนนี้พอหลังๆรู้ว่าโอเค
ตอนนั้นมีเฟลไหมพี่หมายถึงขึ้นไปปั๊บไอ้เหี้ยเสียงของเราแม่งมีเต็ม
ใช่มีมันปรับไม่ได้ครับก็มีช่วงหนึ่งก็มา training เสียงใหม่กับพี่โอมบอดี้อ่ะพอมันเสียศูนย์อะไรบางอย่างร่างกายกล้ามเนื้อจำพอจำผิดมันจะจำเลยครับยังลบไม่ได้ต้องใช้เวลาก็ต้องรื้อฟื้นใหม่
เสียงกลับมาพอได้
ใช่ครับเสียงไม่ได้มีปัญหาการทำกล้ามเนื้อให้ออกเสียงมันจำผิด
มีปัญหาไอ้กล้ามเนื้อแหละมีปัญหา
ใช่ การเก่งการออกรูปปากการออกรูปคอไม่ได้เกี่ยวกับท้องที่ดันลมนะไม่เกี่ยวนะครับ
อ๋อเข้าใจละ อ่าฮะ
นี้ถ้าเกิดบางคนบอกพูดนี้นี้นี้ออกคำว่านี้ได้แต่นี้นี้เนี่ยออกคนละแบบนะรูปปากรูปคอ
โอ้ เข้าใจละกล้ามเนื้อแม่ง
กล้ามเนื้อแม่งจำผิดนั่นแหละครับมันก็เลยมีผลตอนนี้ไม่เป็นแล้วครับก็จะไป
ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้ว
ก็ปกติแต่ว่ามันก็ด้วยอายุมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแหละแต่ก็พอได้ครับและอีกอย่างเดี๋ยวนี้ผมมีเทคนิครู้สึกว่าการกิน ฟ้าทลายโจรวันละเม็ดเนี่ยช่วยเรื่องจมูกเรื่องคอดีมากเลยครับ
ฟ้าทลายโจรที่เขากินแก้โควิดนะพี่
ใช่ผมกินวันละเม็ดครับแต่ก่อนแม่งคัดจมูกร้องเพลงมันก็อู้อู้อี้อี้
อือฮึ
พอเริ่มเห็นฟ้าทลายโจรเขาบอกว่าช่วยเรื่องแก้หวัดเรื่องระบบหายใจผมลองกินเฮ้ยแต่คัดจมูกอยู่กินปุ๊บเฮ้ยแม่งหายว่ะก็เลยกินในปัจจุบันเนี่ยครับ
อือฮึ พี่แดกย้อนกลับไปมีปัญหาเรื่องเสียงบวกกับทุกอย่างตอนนั้นแม่งแบบกูนักฟุตบอลแม่งแบบเอ้ยกูอยากพัก
ครับ มีเรื่องการทำงานมีเรื่องการความคาดหวังเรื่องของภาพวงเรื่องของส่วนรวมเยอะรู้สึกว่ามันกดดันก็เรียกว่าก็เลยเนี่ยแล้วแต่ยังไงก็ได้เพราะมึงคิดว่าจะเบรกวงก็แล้วแต่มึงกูว่าจะมาอยู่ของกูก่อนผมก็คิดอยู่แค่นั้นนะช่วงนั้นผมก็อยากทำร้องทำร้านทำอะไรเนี่ย
อืม อืมอืม ตอนนั้นคุยกับเพื่อนๆไม่ได้คุยกับพี่
ไม่ได้คุย ใช่ก็ช่วงอัลบั้มช่วงทัวร์คอนเสิร์ตสุดท้ายพอดีจำได้วันนั้นก็
อืมอืม
พอเสร็จมาทำร้านทำอู่ตัวเองอะไรเงี้ยก็ไม่ได้คุยครับ
อืม
จนเห็นว่ามีข่าวว่าเขาออดิชั่นร้องอะไรเงี้ยก็เลยอ๋อมันก็ไม่ได้คุยกันจนเลิกไม่ได้คุยครับ
ไม่ได้คุยบอกว่าเฮ้ย
ไม่เคย
แยกย้ายนะ
มีแค่คุยแค่โทรศัพท์มาบอกว่าหานักร้องใหม่ว่ามึงเรื่องมึงผมก็พูดแค่เนี้ย
อะไรวะความสัมพันธ์ของเพื่อนๆแปลกมาก
บอกเรื่องของมึงพอผมก็บอกไม่จะเอาอะไรอ่ะมึงอยากทำอะไรมึงก็ทำเถอะผม
เพราะพี่เป็นคนตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยแหละ
ก็พูดแค่นี้ให้ผมทำอะไรอ่ะก็เอาไปเอาอะไรให้ผมไปตีโพยตีพายทำอะไร
ก็ เพื่อนๆแม่งตัดสินใจแบบนี้แล้ว
ใช่ก็มึงตัดสินใจมึงก็เรื่องของมึงไงก็ให้กูทำอะไรอ่ะผมก็บอกให้กูทำอะไร
พี่คนหนึ่งโทรมา
ใช่ใช่
บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกูเลือกนักร้องใหม่ เอาผมถามตรงๆไม่โกรธหรอวะพี่ไม่รู้สึกข้างใน
มันก็มีรวมๆครับผมก็บอกเอาเลยก็เรื่องมึงงั้นมึงให้กูทำอะไรอ่ะ
มันเหมือนผู้ชายคนหนึ่งโดนผู้หญิง
ให้กูทำอะไรใช่ใช่
บอกเลิกอ่ะเอาผมพูดตรงๆแบบนั้นใช่ปะ
ใช่
แม่งไม่มีทางเลือกอ่ะ
แล้วผมเป็นคนไม่ค่อยเก็บอะไรเข้ามาในตัวผมเป็นคนได้ปลดปล่อยตลอดเวลาด้วยไลฟ์สไตล์ผมอะขี่รถเดินทาง adventure อะไรเงี้ยตอนนั้นไม่มีอะไรเก็บในหัวก็เลยไม่ค่อยรู้สึกว่าต้องเครียด
ขอโทษนะฮะพี่ BIGASS ทุกคนนะพี่ออฟพี่กบทุกคนนะอันนี้ทุกวันนี้พี่เขาคุยกันแล้วนะเขาเจอกันเขาคุยกันแล้วนะ
ก็เจอก็ทักอยู่ครับไม่ใช่ว่าเดินไปเตะแม่งได้อะไรครับ
ไม่ได้โกรธกันนะก็คือเขาเดินไปคุยกันไปทักกันละผม
ก็เจอก็ทักอยู่
ขอย้อนไปเล่าเรื่องนี้ซึ่งจริงๆหลายพี่แดกก็เคยเล่าไปแล้วในหลายรายการหลังจากวางโทรศัพท์พี่แดกไปตามทางพี่เลยไหม
ใช่ครับ
บิดมอไซค์เข้าป่า
บิดมอเตอร์ไซค์ก็ไปเรื่อยครับก็ใช้ชีวิตตามของผมอ่ะก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องตายนะครับไม่ตายครับหลายคนก็บอกโหไม่เสียดายเหรอเสียดายก็เสียดายแต่ว่าไม่เสียดายก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะก็โอ้ยไม่ใช่ว่ากูจะต้องตายเลยเนี่ยเราก็มีเส้นทางของเราต่อได้ไม่มีปัญหาครับทำอะไรก็ได้มันก็รู้สึกว่าเราก็ไม่รู้สึกว่าเราสิ้นไร้หนทางแค่เราหยุดในเรื่องเรื่องหนึ่งเพื่อไปเริ่มเรื่องใหม่
ตอนนั้นจากนักร้องมีเปลี่ยนทิศทางไปทำอาชีพอื่นไหม
โอ้ยทำตลาดนัดยังมีเลยครับ
มาเล่าให้ฟังหน่อย
ก็มีรู้จักพี่ก็ทำตลาดนัดลองดูว่ามีที่ว่างอันนี้
อ่าฮะ
ลองไปจัดตลาดนัดก็เริ่มจัดได้ 2-3 เดือนแต่ว่ามันก็มีพอสุดท้ายเจ้าของที่เขาไม่อนุญาตก็เลยไม่ได้จัดต่อ
อือฮึ ออกไปลงทุนแบบว่าให้เช่าตลาดนัดเลย
จัดตลาด แม่คงแม่ค้าก็มีจัดของพี่ๆผมไปเดินตลาดบ่อยก็จะคุยกันบ้างเขาก็แนะนำก็ลองดู
ครับ
ตลาดนัดก็จัด
อาชีพแรกนะฮะ
โอ้ขายรถแล้วก็
ขายรถ
ผมตัดรถขายอยู่แล้วตัดรถมอไซค์นำเข้า
เป็นรถมอไซค์หรือว่ารถมือสองรถมอไซค์นะพี่
ตัดจากญี่ปุ่นนะครับ
ครับพี่
ก่อนที่จะมีกฎหมายตลาด grey market แต่ก่อนเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ดีมาก connection ผมเยอะผมอยู่นานเนี่ย
อืม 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 อืม
ครับก็ถึงตอนนั้นถึงบอกว่าไม่ได้ร้องเพลงก็ไม่เป็นไรไง
เพราะเราแม่งมีเรื่องรถอยู่
แม่งมีเรื่องรถคันหนึ่งที่จอดเฉยๆคนมาขอซื้อกำไรบางทีแม่ง 5-6 หมื่นแล้วแม่งไม่ได้ขายวันคันเดียวบางทีใช่ป่ะเหมือนเขาตัดรถไปตัดมาจากโกดังตัดมาจากญี่ปุ่นมีออเดอร์จองทำอะไรก็ได้ตอนนั้นพอทำได้3
อืม อืม อืม
ปีกฎหมายบอกห้ามนำเข้า
ห้ามเกร
โอ้
อืม
เป็นลมเลยครับ
โอ้เสียดายนะพี่
แต่ก่อนมีหมดทำทะเบียนได้จดทะเบียนสมอได้ทำอะไรได้หมดผมมีองค์กรตัวเองเลยครับเสียดายต้องยังเสียดาย
อืม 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 เสียดายเพราะพี่เป็น expert เรื่องรถด้วย
ไม่ได้ expert ก็คือเราอยู่ในวงการก็คือข้างๆไปได้ครับ
อืม รู้จริงอ่ะวงการมอไซค์แม่งดันมีเรื่องราวให้เราทำไม่ได้ต่อ
ใช่ก็จังหวะดีมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเรียนมัธยม
เรียนมาด้วยกันตอนเด็ก
บอกว่ามึงอย่าหายไปจากทีวี FC แฟนๆเนี่ยมึงต้องมามึงต้องทำอะไรก็ได้ไปฟุกยังไงไม่รู้ตอนนั้นทาง Honda มีพี่ที่ Honda ที่สนิทกันเขาสนับสนุนอะไรบางอย่างให้รถมาขี่เล่นๆให้เลยนะครับ
มอไซค์อ่ะพี่
มอไซค์คันเป็นล้านนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ผมก็เลยพี่ให้งี้ผมขอตังค์ทำอะไรหน่อยดิเขาบอกก็ได้ไปยื่น proposal มาดิก็เลยได้มีโอกาสได้ทำเคเบิลทีวี
โอ้ผมจำได้ละตอนที่นั้น
ทำกับพี่หลังซิลิฟู
พี่ทำรายการเป็นซีรีส์เลย
ใช่10 ตอน
Rock Rider
Rock Rider ทำกับพี่หลังโทรไปหาพี่หลังพี่หลังมาทำนี่หน่อยว่าว่างเว้ยทำเล่นๆก็เป็นสัญญาณแรกนะครับพอไปถ่าย
Rock Rider ตอนนั้นพี่เป็นเหมือนโปรดิวเซอร์เลยนะ
ทำเองหมดครับไม่ได้โปรดิวเซอร์ generation เลยครับ generation base
เป็นพิธีกรด้วย ตอนนั้นทำทุกอย่างขายโฆษณาเองด้วย
ใช่ไปเองเลยครับ
ซื้อ airtime ช่องเองด้วย
ไม่ได้ซื้อแต่คือจังหวะเขาให้
อ๋อ
แล้วเขาก็เอาเวลาไปขายของเขาเองแต่ว่าเราหาทุนในการผลิตของเราเองก็ได้ครับก็ไปคุยหลายๆคนก็ได้พี่บางคนก็แนะนำให้ทำอย่างนี้อย่างนี้เพื่อจะอนุมัติอะไรเงี้ยก็ได้ถ้าทำอยู่2
โอ้โห อืมอืม
ปี 3 ปีครับก็โอเคแต่ในนั้นอ่ะมันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่อันหนึ่งพี่หลังพอเริ่มท่องเที่ยวไปจบธีมแรก10
อืม
ตอนแรกที่ผมเป็นคนคิดพี่หลังบอกเราต้องขยับมีอะไรมากกว่านั้นโอเคขับรถไปด้วยแล้วเราเอาบริจาคของไหมพี่หลังก็เริ่มมีภาพนั้นออกมาเป็น
ครับ อืม
CSR
ไปช่วยคน
และพี่หลังตอนนั้นซีรีส์ฟูมีเล่นคอนเสิร์ตอยู่บ้างก็ตอนแรกผมไม่เอาเลยนะเรื่องร้องเพลงไม่เอาเฮียอะไรเลยขายของทิ้งหมดมึงมาร้อง2
อืมอืม
เพลงก็ได้
ซึ่งไม่อยากร้อง
เนี่ยอยากร้องเอ้ยมึงร้องนะ2 เพลงให้เขาติ๊บมาก็เอามาบริจาคก็เริ่มซ้อมกับซีรีส์ได้ขึ้นเวทีกลับไปปุ๊บแม่งก็โอเคก็เริ่มมีคนเขาเห็นเราไง
อ่าอ่า
ก็มีต้องมีติ๊บก็ยังบริจาคอยู่ก็ยังถ่ายคอนเทนต์อยู่พอสักพักก็เริ่มโอเคงั้นพี่หลังขยับมาเดี๋ยวกูทำเพลงให้เพลงนึงทำกันเองนี่แหละก็มีเพลงออกมาคือเรื่องเพลงคนตายที่หายใจถ่ายกันเองด้วยเล่นกันเองถ่ายกันเองจนสุดท้ายเนี่ย
อ่า อืม อืม
แล้วมาคุยกับฟองเบียร์นะครับแล้วก็ซีรีส์ฟูกับผมก็เลยขยับเข้ามาอยู่ที่มีเรคคอร์ด
อ่า
เป็นวังบนกลับมา
มาอยู่ค่ายมีเรคคอร์ดตัดสินใจกลับมา
ตอนแรกตอนที่ไปแจมกับซีรีส์แล้ว2-3 เพลงครับไปมาเล่นเยอะขึ้นหน่อยดิก็ 7-8 เพลงแล้วมันก็พอคนเริ่มเห็นก็เริ่มมีงานจ้างเยอะขึ้น
อืม คนคิดถึงอืม
ใช่จังหวะพอดีตอนแรกผมไม่เอาเลย
อืม อืม
รู้สึกว่า เราทำลายวรยุทธ์ตัวเองทุกอย่างทิ้งไปแล้วไม่อยากอะ
ไม่อยากเอามันขึ้นมาอีก
ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองลำบากเลยนะครับมันก็ปกติอะเพราะว่าผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่ได้ใช้เงินเยอะฟุ้งเฟ้อผมแล้วหลายคนบอกว่าไม่มีเงินไม่มีอะไรแม่งลำบากผมก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีตังค์ก็ปกตินะทั้งที่แม่งรายได้แม่งก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะจ่ายเยอะกว่าเดิมแต่รู้สึกว่าชีวิตแม่งยิ่งบอกมีครอบครัวอีกทำไมเขาก็ไม่รู้สึกว่าบ้านเราลำบากอะไรเขาเรียกว่า standard ทั่วไปครับ
ครับพี่
อยู่ง่ายกินง่ายด้วยครับแล้วไม่คิดว่าอยากได้อยากมีด้วย
ง่ายๆในที่สุดก็กลับมามี
ง่ายง่ายสุดเลยครับ มี record ก็ทำของค่ายเพลงกลับตัวกลับใจ
record ผมจำได้เลยเพลงนั้นน้องแตงโมเล่น
ใช่มาปุ้งเลยครับ
มาปุ้งทุกคนแม่งคิดถึงพี่อยู่แล้ว
แม่งยื่นนามบัตรมาเลยเหมือนยื่น
โอ้โหแล้วเพลงแม่งดีด้วยตอนนั้น
แล้วแตงโมเขามี
แตงโม
story พอดี
ณตอนนั้นพอดีแม่งเปรี้ยง
ก็เลยเหมือนโอเคได้มีโอกาสได้กลับมาทำงานอย่างเป็นทางการอีกจนถึงปัจจุบันครับ
ชีวิตมันหนีแต่มันก็ต้องกลับมานะพี่
แต่ก่อนบอกว่าหนีจริงๆครับหนีจนแบบว่าไปกินข้าวคนขึ้นให้บอกขึ้นไปร้องเพลงไม่เอาไม่ร้อง
อ๋อพี่ไปกินข้าวตามร้านอาหารปั๊บมันมีเวทีอยู่พี่แดกขึ้นหน่อย
ไม่เอา
ไม่เอา
ผมจำได้งานแต่งฟีดบอดี้น้าเน็กเป็นพิธีกรเรียก BIGASS ขึ้นไปผมก็ยืนอยู่ผมก็ไปเฉย BIGASS เชิญถ่ายรูปหน่อยครับทุกคนนะครับผมก็ยืนตั้งนานอ่ะเขาก็ยังไม่ถ่ายทีไอ้แดกไปไหนเนี่ยผมรู้สึกว่าเอาผมก็ไม่ขึ้นนะผมก็เดินกลับบ้านเลยนะ
พี่ BIGASS คนอื่นเขายืนบนเวทีแล้ว
ใช่เขาบอกไอ้แดกไปไหนอ่ะผมก็ได้ยินผมเดินกลับบ้านเลยก็มันไม่เอาเลยไงก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกไม่ได้อยากใช้ชื่อนั้นเลยครับตอนนั้นนะก็รู้สึกว่ามันพอไม่ใช่ก็เราก็ใช้ขนาดหลายคนบอกนี่เป็นนักร้องผมว่าไม่ได้เป็นแล้วครับไม่ได้เป็นแล้วเป็นปกตินี่แหละครับอะไรอย่างเงี้ย
พี่ปฏิเสธขนาดนั้นเลยนะ
ปฏิเสธเลยครับปฏิเสธทิ้งทุกอย่างของทุกอย่างทิ้งหมด
ผมเข้าใจแล้วที่พี่บอกว่าโยนอาวุธทิ้งเหมือนกับไอ้เหี้ยดาบที่กูมีมากูทิ้งแม่งหมดแล้วอีกไม่เป็นละ
ใช่ ทิ้งหมดเลยครับใช่ใช่แล้วก็ใช้ชีวิตอีกแบบเลยลองเปิดตลาดทำอู่รถทำทีวีสุดท้ายก็เนี่ยได้กลับมาพี่หลังแหละเป็นคนดึงกลับมาเริ่มขึ้นเวทีใหม่เริ่มซ้อมใหม่ซึ่งก็ไม่ได้ดีหรอกตอนแรกๆอ่ะเลื้อไปนานครับกว่าจะจับ feeling ได้
ทุกวันนี้กลับมาร้องเพลงทำงานกันต่อ
ก็ได้ครับก็เรื่อยๆมีความสนุกทำเรื่อยๆผมจะทำถ้าเกิดมันสนุกในการใช้ชีวิตการทำงานตรงนี้อยู่ก็จะอยู่กับมันอยู่ครับแต่ถ้าหมด passion เมื่อไหร่ก็ไปเหมือนกันครับพร้อมเสมอเหมือนกัน <laughs> บุคลิกทุกอย่างผมแล้วแม้ทั้งวิธีคิดผมเอามาจากการ์
ไม่เคยเปลี่ยน
ตูนยุค 90 ครับถ้าแม่งไม่ใช่ผมก็เดินออกมาเลยตำแหน่งหรือว่าสิ่งที่เขาให้มันก็ไม่ใช่ของเราอยู่แล้วเราก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ
แม่งเปลือก
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
เพราะชีวิตเราต่อให้ไปข้างนอกคนอวยแค่ไหนกลับมาบ้านมึงก็นอนอยู่กับตัวมึงเองแหละคุณก็มันยืนรดน้ำต้นไม้รีดผ้าคนเดียวใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าใครมาอวยคุณยัน24 ชั่วโมงผมไม่เคยเปลี่ยนตัวเองอยู่แล้วครับ
วันนั้นในงานแต่งงานไม่ได้คุยกับเพื่อนๆไม่ได้ขึ้นไปบนเวทีพี่แดกในชีวิตจริงแม่งไปเจอกันตามทำงานบ้างไหมหรือว่าเจอ
ไม่ได้คุย ไม่เจอผมเพิ่งมาเจอ
ไม่เคยเจอเพื่อนเลยตามงาน
ไม่เจอมาเจอข้างนอกครับ
เจอกันตามปั๊มน้ำมันเหรอพี่
ร้านอาหารแล้วก็เพิ่งมาเจอไอโอ๊คที่งานศพแล้วก็เจอไอออฟที่ร้านอาหารก็ผมก็ทักมาแหละไม่มีอะไรหรอกแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันนานผมไม่รู้จะคุยอะไรกับมันอ่ะตอนแรกตอนไอโอ๊คก่อนไปงานที่แฟนพี่ปูที่เขาเสียไปอ่ะน้องอะไรวะเมื่อปี2 ปีก่อนปีที่แล้วครับ
จำได้พี่
ผมไปก็ไอโอ๊คมันมาจอดรถหลังผมผมว่าใครว่าแม่งจอดรถไอสัตว์เกือบชนรถกูเดินมาไม่สนอะไรโทรศัพท์ผมบอกไอ้โทรแต่โทรศัพท์ไม่รู้อะไรนะมึง
แล้วเขาเงยหน้ามาเห็นพี่
เขาหันมามองเอ้า แล้วผมก็เลยเอาไปโพสต์เล่นใน Facebook ก็กลายเป็นเรื่องฮือฮาในกลุ่ม FC ครับแล้วผมก็เดินเข้าไปหามันเนี่ยบอกเฮ้ยพี่แดกมึงอย่าไปทำอะไรพี่โอ๊คเขาบอกเปล่าผมแค่บอกโอ้ยยังขับรถเงอะงะเหมือนเดิมโตอย่างเดียวมึงก็เนี่ยงานอยู่ตรงนั้นผมก็บอกอ่ะก็เดินเข้าไปดิก็ไม่มีอะไร
ก็หยุดคุยกันแป๊บหนึ่ง
หยุดคุยกันแป๊บนึงแล้วก็ไอออฟมาเจอไอออฟเขากินข้าวอยู่กับครอบครัวผมก็กินอีกที่นึงแล้วมันผมออกไป
มาปะกัน
มาเดินผมบอกอ้าวมาทำอะไรแถวนี้วะมาถามเพราะนี่มันแถวบ้านผมไงมันก็บอกว่ามาเปิดที่บ้านทำร้านอาหารจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยมันก็เลยมาดูอะไรเงี้ยทักแล้วผมก็ทักถามว่าเป็นไงขึ้นเป็นผู้บริหารแล้วมึงเป็นไงเนี่ยผมพูดอย่างนี้เลยนะมันก็บอกมันก็ส่ายหัวผู้บริหารมันก็พูดอย่างนี้นะ ก็ไม่มีอะไรก็คุยก็คุยเรื่องทัศนคติเพลงตอนนี้เป็นไงสัตว์มึงต้องทำยังไงอะไรเงี้ยก็คุยนิดๆหน่อยๆครับลูกสาวมาสวัสดีกันอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะเรามีครอบครัวอยู่ด้วยเลยไม่ได้คุยกันยาว
ไม่ได้ยาวก็ทักปกติครับหลายคนไม่ใช่ว่าเจอไปผมเดินไปต่อยท้องมันนะไม่ใช่นะ
เข้าใจแบบนั้นนะคือผมเข้าใจว่าหลายๆคนเข้าใจว่าเฮ้ยเกลียดกันเจอกันแม่งต้องใส่กันไม่
อาจจะเป็นแค่ใช่คุยได้แต่ว่าไม่ได้ใส่กันขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าบางทีเรื่องสนุกเรื่องเฮฮาเราก็ไม่ได้คุยเหมือนตอนเด็กหรอกเพราะเราโตขึ้นเหมือนผู้ใหญ่ขณะเพื่อนเรียนมาด้วยกันโตยังไม่คุยกันเหมือนเดิมเลยปกติครับ
ไม่ได้เกลียดกัน
<laughs> มีแต่ FC เกลียดกัน FC บางทีก็บอกไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่ไอ้มึงก้าวข้ามได้แล้วไอ้นั่นก็บอกไอ้คนเก่าดีกว่าไอ้นี่
โอ้ผมเข้าใจละ FC นี่แหละเขาเรียก
บอกไม่ต้องมาเปรียบเทียบกันหรอกมันวัดกันยากเพราะว่ามันคนละช่วงนะถ้ามึงชอบมึงตามกูให้ถึงจนมึงตายแล้วกันผมก็อยากจะบอกเนี่ย
อย่าเปรียบเทียบ
ไม่ต้องเปรียบเทียบหรอกครับเปรียบเทียบไงอ่ะไม่ได้ต่อยมวยนี่ถ้าต่อยมวยอายุเท่ากัน
แล้วไม่จำเป็นต้องไปบัฟกันไปโกรธกันเนาะ
รุ่นเดียวกัน ใช่ อันไหนหนุกกว่ามึงก็ไปตามแล้วแต่มึงชอบอยากไปดูก็ไปดูมาดูอันนี้ก็มาดูหรือดูสองอันเลยก็แล้วแต่ชอบอันไหนก็ดูอันนั้นเพราะว่าคุณไปเถียงกันผมก็ไม่ได้ไปเถียงอะไรกับคุณด้วยเนี่ยอะไรเงี้ยครับ
คราวนี้กลับมาเรื่องชีวิตพี่มีช่วงไหนในชีวิตที่แบบว่าเป็นช่วงที่แบบพี่เป็นความจำทรงจำที่ดีมากเลยย้อนกลับไปทุกช่วงเลยใช่ไหมพี่
ทุกช่วงครับ ชีวิตเหมือนช่วงรอยต่อของชีวิตอ่ะมันจะมีรอยต่อเหมือนข้ามบันไดอ่ะเริ่มจากเด็กคนนึงเจอกลุ่มเพื่อนซ้อมดนตรีซึ่งไม่ได้คิดว่าจะต้องมาทำงานดนตรีมีจังหวะจับพลัดจับผลูได้ออกอัลบั้มเริ่มขยับมาเป็นหนึ่งในร็อก mainstream
หนึ่งในวงร็อกแถวหน้าของประเทศไทย
แถว mainstream มีจังหวะของชีวิตที่ได้เรียนรู้คือการแยกทางเดินกลับไปเริ่มต้นใหม่การกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติการกลับมาทำงานใหม่อะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนเราเจอ loop วังวนตลอดเวลาเสมอ
ผมจำได้แล้ว
เริ่มต้นใหม่จบแล้วไป
ถ้าเป็นผมนะตอนนั้นนะผมเจอเรื่องหนักๆแม่งเอาตรงนะตอนนั้นผมรู้สึกเลยไอ้เหี้ยอะไรก็กูแม่งโทษตอนนั้นนะผมรู้สึกแบบนั้นนะผมได้ข่าวตอนที่แยกวงกันนะ
อ๋อครับผม ครับ
อะไรอะไรก็จะเป็นความผิดของพี่แด็ก
มุมมองคน
มันเหมือนก็ต้องหาที่ลง
ใช่ใช่
แล้วที่ลงที่แบบง่ายที่สุดแล้วเข้าใจง่ายที่สุดนะตอนนั้นกับพี่แด็กแม่งเกเรพี่แด็กแม่งเสียงไม่มีเสียงไง พี่แด็กแม่งเข้ากับวงไม่ได้เลยเป็นที่มาให้ต้องยุบกัน
ก็ไม่แปลกนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดด้วยมันไม่มีผิดถูกหรอกครับผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะมันต้องมีคำตอบให้สำหรับบางคนอ่ะบางคนเขาต้องการคำตอบซึ่งคำตอบอันนี้สำหรับเขามันก็ไม่ผิดก็ไม่ใช่ว่าทางผมจะถูกมันทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติ
ธรรมชาติมีเรื่องนี้มันก็คือมีเรื่องนี้ตอบกลับการไปและกลับผมเลยไม่ได้มานั่งแก้ตัวหรือว่ามานั่งด่าคนอื่นหรือว่ามานั่งให้เครดิตตัวเองไม่เป็นไรถ้าคุณคิดอย่างนั้นไม่เป็นไรเลยผมก็ต้องใช้ชีวิตของผมมาแหละก็เลยไม่รู้สึกเลยครับ
ผมเองก็เป็นแฟน BIGASS
เอาเหรอครับ
ผมรู้ว่าคำถามนี้พี่แด็กคงไม่อยากรำคาญที่จะฟังคำถามนี้วันหนึ่งนะผมเจอพวกพี่โอ๊คผมเจอพวกพี่ออฟผมเจอพี่กบผมก็จะถามคำถามเดียวกัน
ก็ถามได้ครับ
ไมโครอ่ะพี่ legend เหมือนกัน
อ๋อที่เรากลับมาเหรอ
เขากลับมา แด็ก BIGASS เนี่ยไม่กลัวใครปืนกลัวไหม
มีคนเดียวไง
ถ้า BIGASS ไปเล่นเนี่ยเด็กวัยรุ่นนักเลงต้องมารวมกันตีกันไหมฮะ พี่แด็กเราเคยเจอเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันไหมบนเวที
มันเคยมีนะมาจับมือแล้วไปถอดนาฬิกาไปอ่ะ